ช่วง Sport Highlight สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
และเป็นประจำทุกวันศุกร์กับช่วง Sport Highlight โดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นกับคุณวันกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเป้ครับ
ก็มีสีสันของการแข่งขันกีฬามาฝากกัน เมื่อสัปดาห์ก่อนหนูสนุกมากเลยนะฮะ
ครับ
นะฮะ
ก็เป็นการแข่งขันประลองความเร็วกันนะครับ ระหว่างนักกีฬาคนพิการกับคนปกติขาดีก็วิ่งแข่งกัน
อืม ครับ
นั่งวีลแชร์ปั่นแข่งกับทางคนที่เป็นนักกีฬาวิ่งเร็วๆเป็นนักกีฬาทีมชาติ
เออ
ก็ผลปรากฏว่าก็อย่างที่เห็น
ครับ
สูสีนะ
ใช่ฮะคนขาดีเนี่ยนะวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนนักกีฬาวีลแชร์นิดเดียวเองนะฮะชนะไปแบบเฉียดฉิว
ใช่ แต่ถ้าเป็นแบบเราๆซึ่งไม่ได้เป็นนักกีฬาเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
อาจจะโดนวีลแชร์
แบบเป้แบบผมเนี่ย <laughs> ผมว่าน่าจะแบบ ไปแล้วนะครับอ่ะ
แล้ววันนี้แล้วพี่
วันนี้มีอีกครับ มีการแข่งขันประลองความเร็วหลังจากที่แข่งบนดินแล้ว วันนี้จะมาแข่งในน้ำบ้าง
อ๋อแข่งว่ายน้ำกัน
ครับผม
ระหว่างนักกีฬาปกติ
ครับ
กับนักกีฬาว่ายน้ำคนพิการ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะโอ้โห
แต่ว่า นักกีฬาว่ายน้ำคนพิการนั้นมีหนึ่งเดียวนะครับ คือน้องปิ่นอัญชยาเกตแก้ว ซึ่งพิการตั้งแต่กำเนิดนะ ข้อแขนนะครับจะขาด
อืมอืมอืม
ไปตั้งแต่ด้านล่างนะครับ
ครับ
ก็คือพิการแขนนะครับ ก็จับคู่กับทางเงือกอุ้มนะครับ นี่นะครับน้องปิ่นอัญชยาเกตแก้ว กับเงือกอุ้มเงือกอุ้มณัฐฐานันจันกระจ่างราชินีเจ้าสะ
ครับ
ของไทยสี่เหรียญทองซีเกมนะครับ
โอ้โห
เจอกับทางสองคนผู้ชายนี่ครับดาวรุ่ง ซึ่งเรียกว่าปั้นอยู่นะครับชมรมว่ายน้ำสิงห์อายุ สิบห้า ปี เป็นดาวรุ่งทีมชาติ นอกจากพิการคนพิการกับคนปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ยังแข่งระหว่างหญิงกับชายด้วย
อ๋อคือคู่ผู้ชายนี่เป็นนักกีฬาดาวรุ่งที่ร่างกายปกติใช่ไหมฮะสองคนผู้ชายนั้นปกติแต่ว่าของทีมเงือกอุ้มเนี่ยเงือกอุ้มนี่ปกติอยู่แล้วนักกีฬาทีมชาติแต่ว่าจะมีน้องนักกีฬาคนพิการอีกหนึ่งคน
จับคู่กัน คู่กัน ครับผม น้องปิ่นอัญชยาเกตแก้ว จับคู่กัน
อ๋อ
แข่งสองคูณร้อยนะครับเนี่ยนะครับผลัดแรกไปแล้วผลัดแรกนี่เงือกอุ้มไปก่อนแข่งกับทางเขมวัฒน์รามสิรินะครับ
ครับ
อายุ สิบห้า ปีเงือกอุ้มอ่าอุ้มไว้เนี่ยทิ้งทิ้งอุ้มเนี่ยทิ้งเป็นช่วงเลย
อุ้มไวกว่าใช่ไหมฮะ เออเพราะอุ้มเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าเขานักกีฬาโอ้ยรุ่นเด๋อแล้วนะ
แล้ว ใช่ครับ ก็เป็นแชมป์ซีเกมถึงสี่เหรียญทอง
ครับ
อ่ะแล้วก็เนี่ยครับพออุ้มเรียกว่า
แต่ขอบสระ
นำก่อนมาก่อนนำก่อนแล้วน้องก็โดดตาม
อ่า
ก็เจอกับผู้ชายนะครับเนี่ยแขนเนี่ยโอ้โหดูจ้วงนะฮะเป็นไงครับ
โอ้โห
นี่แขนก็คือพิการตั้งแต่ท่อนแขนล่างลงไป
ครับแขนซ้าย
นะครับแขนซ้ายนะฮะ
เออนี่ฮะน้องปิ่นนี่นะฮะ
อ่า
นี่
อันนี้นี่น้องผู้ชาย
ครับ
น้องผู้ชายแขนนี้จ้วงจ้วงจ้วงก็ไล่กันมาอยู่อ่ะมาลุ้นกัน
ครับเดี๋ยวดูนะฮะใคร
คิดว่าใครชนะคุณเป้ว่าใครจะชนะจับคู่กัน
โอ้โหผมว่าสูสูสีมากแต่รู้สึกเหมือนน้องปิ่นจะนำอยู่ป่ะฮะ
ครับผม
อ้าวโด
เข้าเส้นไปแล้วนะฮะก็ปรากฏว่านักกีฬาชายคู่ ก็เรียกว่าต้องโกยสุดชีวิตเหมือนกันเพื่อจะแซงนะครับ
ครับ
ก็ชนะไปแค่ ศูนย์จุดสอง วินาที
โอ้โห
ชนะคู่ของเงือกอุ้มกับน้องปิ่นนะครับซึ่งนะครับน้องปิ่นเนี่ยนะครับ
วันนี้ก็ก็ดีนะครับครั้งนี้
อัญชยาเกตแก้วจะไปแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกม
เห็นความสามารถเลยทั้งไม่ใช่แค่
ครับ
ในปี
นักกีฬาพาราลิมปิกน้องปิ่นของผมเนี่ยนะครับซึ่ง
สองพันสิบหกที่บราซิลด้วย นะครับนี่
อืม
ทำลายสถิติอาเซียนเมื่อเดือนธันวามาเนี่ย
ทางคุณจิตตินันท์ พิรมภักดีนะครับเป็นประธานคณะ
ครับ
สถิตินะครับในการแข่งขัน
กรรมการพาราลิมปิก อ่านะก็เปิดเผยว่าจะ
ประเภทนี้ แต่ถึงความพร้อมของน้องอุ้มด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทย
เรียกว่าให้ไปเชียร์กันในพาราลิมปิกเกมครั้งนี้ครับ ที่บราซิล
กีฬา
ครับ
นะครับ
โอลิมปิกของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ดีใจมาก
ก็คอยติดตามน้องเขา
คือโอลิมปิกเกมเนี่ยจะแข่งก่อนก็คือตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม
ที่ นักกีฬาคนปกติเองก็เห็นความสำคัญ
ครับ
ใช่ไหมฮะที่บราซิลนี่แหละแต่พอโอลิมปิกเกมจบก็จะเป็นพาราลิมปิกเกม
คือผมคิด
ครับ
ใช่ไหมฮะก็จะเป็นโอลิมปิกเกมของผู้พิการ
ครับผม นะผมก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับซึ่งทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็ได้จัดการแข่งขันนี้มาให้ก็เดี๋ยวคราวต่อไปจะมีอะไรมาให้ติดตามกันก็จะมีในสัปดาห์หน้า
ครับ ครับศุกร์หน้าเจอกับ Sport Highlight โดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นโดยคุณวันก้าด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ขอบคุณนะครับพี่ก้าครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ช่วงนี้พักก่อนครับ